แฟนๆค่ะ วันนี้อยากจะสอบถามพูดคุยกับคุณบูมก็สามารถเรียนเชิญถามคำถามกันได้เลยนะคะ
อยู่ดีๆก็มี
ขอได้ไม่ตอบ
ยังไม่ได้ถาม
ไม่ถาม
26 แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
26 แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อจะเอาไปทำอะไร อย่าได้ ถ่ายมาแค่นั้นครับ ถ่ายใหม่ อะไรนะครับ ว่าจบงานไปทานข้าวกับครอบครัวครับ ใช่
มาก
ตอนทำทอดอยู่
วันนี้ฉีดอะไรมา
อะไรนะครับ
วันนี้ฉีดกินอะไรมา
อืม
ฉีดโอเลโอเล
นี่พวกเธอฉีดโอเลจริง
ฉีดยา
ไปแล้วตอนนี้ ครับผม เฮ้ยเมื่อกี้ตอบคำถามก่อนว่าอะไรนะครับ26 ครั้งแรกเรารู้สึกยังไงเอาจริงรู้สึกผิวดีมาก อาจจะเป็นเพราะอะไร
น่ารักที่สุดเลยนะคะ
เห็นไหมทุกคน
ท็อปด้วยท็อปด้วย
อ๋อ อะไรนะครับ ก็ขาวนะ วันนี้มาขาย ไม่ใช่ เติมทุกช่องเลยคุณนะ จ๋า ใช้โอเล โอเล โอเล ไม่ก็ตั้งไว้ข้างๆไง เผื่อแบบ
ถามให้หน่อยร้อนไหม
ครับผม อยากฟังหมดมุกหมดแล้ววันนี้หมดแล้วเสียงหมดแล้ววันนี้เสียงหมดแล้ว เดี๋ยวช่วยร้องเหรอ
เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า
คนละ7 คำป่ะ แต่ถ้าเกินไม่หารด้วยนะ
หมดนี่จบเพลงพอดี หมดนี่จบเพลงพอดี
เอาจริงเหรอ โอเคได้อยู่ ร้องคนเดียวได้เอ้ยร้องกับทุกคนเนี่ยได้
ได้
เราจะไปจบเขาว่าอะไรนะ
มุกมุก
อุ้ยงง งงเลย
ตื่นยังลูก
เดี๋ยวขึ้นให้ก่อนแล้วกันครับ
ขึ้นให้ก่อน
โอเค ทำยังไงได้หมดมุก
เอาแล้วไง
อ๋ออันนี้คือได้เลย
ได้แค่ 7คำนะคะ
แบบนี้เลย หมดมุก แอบหยอดใจให้ เธอทัก พอ ก็ชอบเธอเล่น มันต้องมีหลุดไปเกิน7มันมีหลุด หล่อครับหล่อหล่อ เผลอเผลอเผลอเท่เท่เอาเท่เอาเท่เอาเท่ ขอท่าเท่ๆหน่อยได้ไหมอยากให้ทุกคนได้แชปภาพกัน ได้ไหนทุกคน อะไรนะฮะ ขอประมาณรูปเมื่อวานเหรอ ไม่ใช่ร้อนร้อนเฉยๆคุณน้าเสียงดังมาก อะไรนะครับเลิกแล้วเลิกแล้ว ฮะ อยู่ ต่อไปร้องเพลงอยู่เฉยๆก็เท่ดีกว่า แน่นอนธรรมดา อันนี้คือเป็นท่าโพสเลยใช่ไหมหรือยังไง เอาเลยเหรอ อ้าวข้างล่างขอแมวบอกว่าเอาเมื่อกี้เราเพิ่งบอกว่าเราให้แบบพึ่งเดียวเท่านั้นนะ นี่ต้องขอบคุณทางโอเลเขาเลยนะเนี่ยนี่ไม่ยอมไม่ยอมนะ ไม่ยอมแมวเมลอะไรให้หรอกนะ ไม่มีกระเป๋า
เดี๋ยวฝากด้านนี้
ไม่มีคนให้ฝากด้วย ไม่มีคนให้ฝาก
ด้านหลังบอกเหนียว360องศานะคะ
พี่ทอนจะมากี่โมง พี่ทอน พี่ทอนหน่อยพี่ทอน พี่ทอนอ่ะพี่ทอนมาได้ยัง โอ้ยจะทอนกี่โมงอะ พี่ทอนมาได้ยังพี่ทอน ขอเบอร์พี่ทอนหน่อย
คุณบูมคะฝั่งนี้เขาบอกว่าเมื่อสักครู่นี้มาไม่ทัน
โอ้ยอะไรพี่ทอน พี่ทอนกี่โมง พี่ทอนกี่โมง พี่ทอนไม่น่ามา พี่ทอน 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 พี่ทอน
ซ้ายด้วยค่ะคุณบูมค่ะแฟนคลับทางซ้ายขอทางซ้าย ขวาด้วยค่ะขวาด้วย
หลุดละ พี่ทอนกูมาไวไปไวมากค่ะ พี่ทอนมาไวไปไวมากค่ะ พี่ทอนมาไวไปไวมาก
รับไหวหรือเปล่าถ้าพี่ทอนมาเยอะอะ
ไม่ไหว ไม่เอาขอยายนี่เหมือนเดิม
ก็รอดูก็รอดูแล้วกันรอดู
ขอวาเลนจี้หน่อย
แฟนๆ คะตอนนี้เหลืออีกแค่2คำถามนะใครจะถามคำถามคุณบูมยกมือเลยค่ะด้านหลังค่ะ
ใช่
ดังๆเลยค่ะ
เอาไหมไหมครับ
ก่อน 27 มีแผนจะทำอะไรไหม
เพิ่ง26มาวันเดียว ผ่านถึง27
ก็ในระหว่างนี้ไง
แทนจะทำอะไรก่อน27เหรอครับหรือว่า
ภายในปีนี้
อยากมีความสุขให้ถึงวัย27ปีครับ ตอนนี้มีความสุขมากทุกคนไม่มีความสุขเหรอ
สุดๆนะคะ
สุดเลย
2025 มีซีรีส์ใหม่ไหม
2025ก็เป็นปีที่ดีครับรู้ว่าเป็นปีที่ดี ไม่ได้ spoil แค่บอกเล่าให้ฟังเฉยๆ อะไรนะครับ อะไรก็ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวต้องไปเซ็นลายเซ็นใช่ไหมครับพี่อ๋อ โอ้ยเสียดายไม่งั้นตอบไปแล้ว
และก็ตอนนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณบูมของเราด้วยนะคะ
ครับผม
อยากให้คุณบูมนะคะไปเซ็นลายเซ็นที่รูปโพลารอยด์ของ Lucky Fan ทั้ง 10 ท่านนะคะ วันนี้ก็ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณบูมของเราด้วยนะคะ
ดังได้กว่านี้ดังได้กว่านี้
ขอบพระคุณทุกท่านมากเลย นะคะ และถ้า อยากจะผิวดี ผิวหน้ากระจ่างใส ไร้ริ้วรอยพร้อมด้วยส่วนผสมพิเศษจาก อย่าลืมไปใช้ผลิตภัณฑ์โอเลกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ภายในงาน Top of Beauty สวยคุ้มแบบตัวท็อปก็จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษกันอยู่ด้วยนะคะ สามารถนะคะเข้าไปสอบถามแล้วก็ซื้อสินค้ากันได้เลยนะ ราคาสุดพิเศษนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของคุณเปิ้ลแล้วก็คุณบูมแล้ว อะไรนะคะเมื่อกี้พูดดังๆว่ามาอีกนะ